สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง อ่ะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ แม่ครัวสิมาตักหอยพันธุ์ส่ง FC เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ส่ง FC ประมาณอยู่สี่เจ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สี่เจ้าที่แม่ครัวจะส่งมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ การคัดหอยแม่พันธุ์ เขาต้องคัดให้เป็นคู่แบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ที่เพิ่นจับคู่แบบนี้ เขาต้องคัดไปแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาต้องคัดแบบนี้ เพราะว่าการคัดหอยแม่พันธุ์ เราต้องจับเป็นคู่ นี่ค่ะพี่น้อง ตัวผู้ตัวเมีย ต้องเกาะกันอยู่แบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีความสัมพันธ์กัน ไข่เด้เป็นจังใดเห็นบ่พี่น้อง ผู้ใดซื้อแม่พันธุ์หอยพ่อพันธุ์หอยนำแม่ครัวไปมื้อนี้ ซื้อไปมื้อนี้คือได้พร้อมไข่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พร้อมไข่ เอาไปถึงคือไข่เลยเด้อค่ะพี่น้อง สิได้แพร่พันธุ์เร็ว ได้แพร่พันธุ์เร็วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่ครัวสิตักหอยประมาณอยู่ 200 คู่ ละกาหอยตัวขุน ตัวขุนนี่สิเป็นกิโลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จะเป็นกิโล เดี๋ยวแม่ครัวสิว่าสิเป็นกิโลเท่าใด สิตักโตขุนขึ้นมา โตขุน โตขุนหมู่นี่นี่ค่ะพี่น้อง กิโลละ 500 บาท นี่ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาไปเลี้ยงอีกประมาณเดือนกว่าถึง 2 เดือน ก็สิเป็นแม่พันธุ์ได้ทันทีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ อันนี้ FC เพิ่นสั่งกิโลหนึ่ง 500 บาทเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ผู้ได้หลายโต แต่ว่าให้ไปเลี้ยงเอาหรือว่าไปขุนเอาประมาณเดือนกว่าๆถึง 2 เดือน คันเลี้ยงดีก็สิประมาณเดือนกว่าๆก็สิได้ เป็นแม่พันธุ์ละเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ เพราะว่าแต่ว่าผู้สั่งแม่พันธุ์แล้ว ผู้สั่งแม่พันธุ์ไป ไปฮอดสิได้ไข่ ไข่แล้วบ่เกินอีก 15 มื้อจะได้ลูกสมาชิกเพิ่ม จะได้สมาชิกเพิ่มขึ้นมาทันทีบ่กี่มื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้แม่พันธุ์แล้วก็สิได้สมาชิกเพิ่มอีกประมาณ 15 ถึง 20 วัน ถ้าเอาแม่พันธุ์ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเอาตัวขุนไป กิโลละ 500 บาทนี่ แต่ว่าเฮาไปเลี้ยงอีกเดือนครึ่งถึง 2 เดือน จะเป็นแม่พันธุ์ อ่ะ ก็ใช้เวลาระยะลื่นกันหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ผู้ใดต้องการ แต่ว่าก็ต้องสั่งล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตัวลูกขุนก็ยังพอได้อยู่ดอก แต่ว่าแม่พันธุ์นั่นก็ยังรออีกจักหน่อยค่ะ ผู้สั่งทีหลังเนาะค่ะ บ่แม่นว่าสั่งแล้วสิได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ คลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งของไผ เอาค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งของไผ สถิติเด่นล่างจาก FC เฉลิมเด้อพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่ง ปี 68 ยังไม่หลุด เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งว่า ของเพิ่นเด่นเขาจังใดมาจังใด โอ้ย ตักบักหอยฮ้อนพี่น้อง 125 หลัก 10 หลักหน่วย 156 เข้าที่โตกลับ โอ้ บ่กลับพี่น้อง เข้าตัวตรง ออก 51 เนาะ 347 823 อันนี้เข้าตัวกลับนี่ 2 2 อยู่พี้ 3 อยู่พี้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวกลับ 014 721 อันนี้มาแต่ 1 5 บ่มี ถือว่าหลุด 903 590 อันนี้เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวกลับ 569 934 ออก 54 เข้าตัวตรง ล่างเด้อพี่น้องเด้อ ชุดล่างเด้อ แม่ครัวสิไล่ให้เบิ่ง 236 267 เข้าที่ 32 ตรง 569 94 934 เข้าตัวกลับ ที่แม่ครัววงกลมเด้อพี่น้องเด้อสังเกตตัววงกลม 892 590 เข้าตัวตรง นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับ เด่นล่างของ FC เฉลิมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บานนี้รอบนี้วันที่นี่จะเป็นตัวใด โอ้ยอย่าเพิ่มโทรมาอะไร ไม่ไงข่อยแห้งห่อนด้วย <laughs> อ่ะ นี่คือ หอยตัวขุน FC สั่ง เนาะค่ะพี่น้องเนาะ FC สั่งแม่ครัวตักขึ้นมา นี่คือตัวแม่พันธุ์ที่แม่ครัวสิได้ส่งมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่แม่ครัวสิได้ส่งมื้อนี้ กาสิพ่อบ่ทันพ่อก็ยังบ่รู้ จับขึ้นมาตักเป็นคู่เป็นคู่เด้อพี่น้องเด้อ ตักเป็นคู่เป็นคู่จับขึ้นมา ตัวผู้จะเป็นตัวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวผู้จะตัวเล็กแต่ตัวเมียจะตัวใหญ่ แม่ครัวต้องตักขึ้นมาให้เพิ่นนอนหลับซะก่อน นอนหลับสนิทแบบที่บ่ไตแบบนี้พี่น้อง เนี่ย แบบที่บ่ไตแบบนี้ ต้องให้เพิ่นนอนหลับซะก่อน โตแห้ง แม่ครัวจังสิเก็บใส่กล่องส่งทางไปรษณีย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัวขุน FC ผู้สั่งตัวขุนสิไปเลี้ยงอยู่ประมาณ เดือนครึ่งถึง2 เดือนถึงจะเป็นแม่พันธุ์ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถึงจะเป็นแม่พันธุ์ได้สำหรับ ตัวขุน ถ้าผู้เลี้ยงดีก็สิประมาณเดือนครึ่งเป็นแม่พันธุ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไข่ พร้อมที่จะฟักแตกแล้วบัดพี่น้อง แตกแล้วเห็นปะ เป็นตัวแล้ว อันซุ่มขาวๆเตอร์ๆนะจะเป็นตัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละไข่ ขีดละ300 บาท กิโลละ 3,000นี่คือไข่ พร้อมที่จะเป็นลูกน้อยเดี๋ยวแม่ครัวก็สิเอาไปลงมือแรง อ่ะนี่แม่ครัวก็จะสั่งหอย ให้ FC อันนี้คือตัวขุนตัวขุนชุดนี้น่ะ กิโลละ500 บาทเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กิโลละ500 บาท คันผู้เลี้ยงดีก็สิประมาณเดือนครึ่งก็สิเป็นแม่พันธุ์ได้ ถ้าผู้เลี้ยงบ่ดีหรือดูแลบ่ทั่วถึงก็สิประมาณ2 เดือนที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแม่พันธุ์ชุดนี้ แม่ครัวส่งเป็นคู่ค่ะพี่น้อง คู่ละ 40 บาท จองได้เลยค่ะ มาบาดนี้ ใผอยากได้โทรมาเป็นการส่วนตัวทางแม่ครัวเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาดูตัวเลขของสถิติเด่นล่างจาก FC เฉลิม หลัก 10 ว่าบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเป็นตัวกลับก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือชุดประกบกัน หาลางเทื่อเขาเป็นตัวกลับ เห็นบ่ แม่ครัวเฮ็ดให้เบิ่งน่ะ หาลางเทื่อเป็นตัวกลับก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นตัวตรงก็มี แต่ว่าเด่นมาประกบกันได้คือเลขหกตัว สรุปแล้ววิน ชุดวินหกตัวมาครบล่าง นี่ค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของ FC เฉลิม ปี 68 ยังไม่หลุด อ่ะ มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้พันธุ์หอย ต้องสั่งล่วงหน้า 098 192 7925 อ่ะ เน้นกันใหม่ 098 192 7925 พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ